สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้ะเนาะมื้อนี้กะมีแนวทางฮานอยมัดรวมสี่นอยของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน แปด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะจ้ะเนาะแนวทางอาจจะเข้าบ้างหลุดบ้างกะเป็นเรื่องธรรมดาเนาะจ้ะก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะมื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งผลกันก่อนเนาะจ้ะก่อนที่จะไปรับชมแนวทางเนาะจ้ะเนาะแอดก็ขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจเนาะจ้ะทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามเนาะจ้ะขอบพระคุณหลายๆเนาะจ้ะ เฮาก็มาเบิ่งผลของวันที่ยี่สิบหกเนาะจ้ะ ยี่สิบหก เฉพาะกิจหกเก้าสามกับสามหนึ่งเนาะจ้ะเนาะหกเก้าสาม สามกับมาในตารางวันเนาะจ้ะส่วนเก้าสามกับบ่มาเนาะจ้ะเนาะสามหนึ่ง สามหนึ่งกับบ่มาเนาะจ้ะก็หลุดไปเนาะจ้ะนอยเฉพาะกิจเนาะนอยพิเศษ แปดแปดสี่แปด แปดสี่แปดเข่าตัวเด่นรูดวิ่งเนาะจ้ะแต่ว่าตัวจอเฮาบ่มาเนาะจ้ะพี่น้องจ้ามีแต่สี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดสี่เก้า แปดมาในตารางวันเนาะจ้ะถ้าพี่น้องท่านใดนำตัวเด่นมาจับในตารางวันก็จะได้สี่แปดคือกันเนาะจ้ะ แปดเก้า แปดเก้ากับบ่มีเนาะจ้ะเนาะก็หลุดไปเนาะจ้ะปกติเจ็ดแปดแปดเจ็ดเนาะจ้ะหกเจ็ดแปดกับแปดเจ็ดเนาะตัวเดียวกันเนาะจ้ะกลับเนาะ มาในตารางวันเนาะจ้ะแปดเจ็ดพี่น้องท่านใดมาจับในนี่ก็จะได้แปดเจ็ดบนล่างเนาะจ้ะเนาะแปดเจ็ดเจ็ดแปดเนาะจ้ะตัวเดียวกันเนาะจ้ะ แต่ตัวจอเฮาหลุดเนาะจ้ะ วี ไอ พี สามสามห้า สามสามห้าเข้าเด่นห้ารูดวิ่ง ส่วนตัวจอบ่มาเนาะจ้ะเนาะ ในตารางวันมีสามเนาะจ้ะ สองเก้า สองเก้ากับบ่มาเนาะจ้ะเนาะ เขาเลขกำลังวันเนาะจ้ะสองตัวเจาะหลุดสรุปคลิปนี้เข้าเด่นห้ารูดวิ่งเนาะจ้ะเด่นห้ารูดวิ่งในตารางวันมาสามมาเจ็ดมาแปดมาสองเนาะจ้ะพี่น้องท่านใดมาจับในนี้จะได้แปดน้อยปกติเนาะจ้ะแปดเจ็ดเจ็ดแปดเนาะจ้ะเนาะ ถ้านำห้าไปรูดจะได้น้อย วี ไอ พี เนาะจ้ะสามห้าถ้านำสี่ไปรูดจะได้น้อยพิเศษสี่แปดเนาะจ้ะเนาะ ก็ยินดีกับสายรูดวิ่งเนาะจ้ะแต่สายจอกระพาดไปเนาะจ้ะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะเดี๋ยวเราไปตามแนวทางวันที่ แนวทางวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะจ้ะเนาะ วันที่ยี่สิบเจ็ด แอดก็ให้เด่นที่หนึ่งกับหกรูดวิ่งเนาะจ้ะ หนึ่งหกรูดวิ่งส่วนตัวเจาะหนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หกหนึ่ง หกสี่ หกแปด หกเก้าส่วนเลขกำลังวันเก้า เจ็ด สี่ แปด ส่วนตัวเน้น ตัวเน้นเนาะจ๊ะเนาะ หนึ่งสอง หกหนึ่ง หนึ่งแปด หกแปดเนาะจ้ะเนาะ ถ้ามักถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้เนาะจ้า ถ้าบ่มักก็เลื่อนผ่านเนาะจ้ะเนาะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะจ้าก็เป็นเรื่องธรรมดาก็โปรดใช้วิจารณญาณเนาะจ้าวิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะจ้าถ้าบ่มักที่แอดเน้นให้จับคู่ให้ก็ลองเบิ่งในตารางวันเนาะจ้า ในตารางวันสามารถนำไปรูดไปวิ่งได้หรือจะจับคู่ในนี้ได้เนาะ นำไปเล่นได้ทุกน้อยเนาะจ้ะมัดรวมสี่น้อยเนาะหรือว่าเราจะเอามาจับใส่กับตัวเด่นก็ได้ มีเลขอยู่ในใจอยู่แล้วก็ลองเอามาจับใส่เลขกำลังวันเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ สุดท้ายก่อนที่จะออกไปก็ซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเนาะจ้ะเนาะซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เนาะจ้ะเพื่อที่จะบ่ได้พลาดแนวทางต่อไปเนาะมีแนวทางแอดก็จะนำมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะจ้ะผิดพลาดประการใดแอดก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะ ขอให้พี่น้องมีโชคมีลาภลำลำรวยๆเนาะจ้ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคน ไว้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ